สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายก็ทยอยนะครับ เตรียมของขายนะครับ เดี๋ยวหลังจากลงคลิปแล้วผมก็สิไปหาลงพ็อปต่อนะครับ ของขายมื้อนี้ก็ค่อนข้างหลายเลยนะครับ งานมื้อนี้งานบวช ชมฟรีนะครับ สอดแจ้งนะครับ งานมื้อนี้ ไผอยู่ใกล้ใกล้ก็มาได้เด้อพี่น้อง อืม ลูกชิ้นหนึ่งบาทบ่เห็นโดนแล้วเดะนี่ ตั้งแต่สมัยข้อยเป็นเด็กน้อยพู้น สมัยก่อนนะครับอยู่บ้านเลาชื่อ อั่น ยายเทียมจันทร์นะครับ ไปขาย เติบได้ใหญ่มาก็บ่เคยเห็นแล้วลูกชิ้นหนึ่งบาท อาหารตามสั่งกาแฟสด โอ้ มีหลากหลายเลยนะครับของกิน ยังบ่ทันมาตั้งก็มีนะครับ ตอนนี้หลายหลายคนเขาก็น่าสิอยู่ อั่น บ้านงานนะครับ น่าสิทยอยมาตอนแลง แต่ว่าสาดนี่มาปูถิ้มไว้นี่หลายเติบนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องสาดไผเป็นสาดไผ หลายแรง
บ่มีหม้องปูแล้ว
<laughs> แม่นครับ
โอ้
มีแต่ อั่น โซนด้านหลังแหล้วตอนนี้ เพิ่นมาปูไว้ตั้งแต่ก่อน อั่น หมอลำมาอีก <laughs> นี่
บ่ โม
ห้ามย้ายนะครับ มีเขียนป้ายไว้พร้อม อั่น พ่อเพิ่นก็สิมาหาหม้องปูสาดคือกันนะครับ
โอ้ เต็มเบิดแล้ว
เต็มเดิ่นเบิดเลยติครับพ่อ <laughs> แต่ว่ามันมี อั่น เดิ่น เดิ่นทางพู้นครับ แต่ว่ามัน
มันน่ะมักเขียงเลยมันยากอยู่
แล้วก็สิมีบ่อน บ่อนพู้นครับ ที่เหลือก็สิเต็มเบิดแล้ว
ไกลเติบเดะเนาะ
ไกลเติบอยู่ครับ <laughs> ขออนุญาตเหยียบสาดจักครู่หนึ่งเด้อ อั่น มันหลายแรงนะครับ ป๊าด พี่น้องดงสาด สะออนแรงนะครับบ้านนี้ <laughs> อันนี้อะไร อันใด สาด สาดใดที่ว่าเขียนไว้เมียน้อยบอสโจ <laughs> สาดใด <laughs> เห็นมันถ่ายลงเพจอยู่เดะล่ะ เมียน้อยบอสโจพะนะ <laughs> สาดใด ตามรอยก่อน ตามหารอยสาดก่อน สวัสดีครับผม อันนี้อะไรนี่ เจ๊พอลล่า เจ๊พอลลี่ เอ้า <laughs> บ่แม่นสองสาดนี้เลาเป็นพี่น้องกันติ เจ๊พอลล่ากับเจ๊พอลลี่นี่ เอ้า ฮ้วย บ่ได้คอนเทนต์ทัวร์งานเดะ คอนเทนต์ทัวร์สาดเดะบัดนี้ อันนั้นอะไรนี่ เอ้า อันนี้ก็เจ๊พอลล่า เจ๊พอลล่า เจ๊พอลล่ากับเจ๊พอลลี่ เอ้า เบิ่งดูสิมีเจ๊ไสอีก เอ้า ฮ้วย ฮ้วย อันนี้อิหยังนี่ นี่ เห็นแล้ว ตัวการอยู่พี้ <coughs>
นี่บ่เมียน้อยนี่บ่
เมียน้อยบ่ เอ่อ เมียน้อยพ่อโจ <chuckles> ห้ามย้าย
อยู่บ้านใดล่ะ
<chuckles>
ตัวอยู่บ้านไหน
อั่น ผมบ่ครับ
จ้า
อั่น ผมมานำหมอลำครับพ่อ
โอ้
<chuckles>
บ้านที่ไหนบ้าน
บ้านอยู่ อั่น สระแก้วครับ แล้วก็ระยองครับ
โอ้แฟนคลับอย่างเดียวเลยมั้ง
อิหยังนะครับ
แฟนคลับอย่างเดียวมั้ง
อั่น แฟนคลับบ่ครับ
แม่นบ่
อ๋อ บ่ครับ ผมเฮ็ดงาน ผมเต้นอยู่วงครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ครับครับครับเข้าใจแล้ว
<chuckles> ครับ ทีนี้ อั่น มาถ่าย YouTube ตอนแลงครับถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่ง
โอ้ วันนี้เขาเจ้าก็ดีนั่นเลยเนาะ
อั่น
คนก็หลายวันเนี้ย
แม่นครับ มื้อนี้งานฟรีพร้อม
แฟนคลับก็ตามมาหลายเนาะ
<chuckles> ไสมีอิหยังให้ว่าอีกบ่ นอกจากเจ๊พอลล่า เจ๊พอลลี่แล้ว แสดงว่าอันนี้เพิ่นเด็ดเดะนี่ ฟังแต่ชื่อนี่ก็เป็นตาย้านพอแรง อันนี้อะไรนี่ เออ บ่ปานใด หาสาดป้ายเด็ด <chuckles> นี่นะครับพี่น้อง อัน อันทางนั้นสิเป็นฝั่งห้องน้ำนะครับ ทางย่างห้องน้ำมานี่สาดนี้เด้อพี่น้อง ไผอยากเห็น อั่น เมียน้อยพ่อโจ เมียน้อยบอสโจนะครับ ย่างมาเบิ่งสาดนี้ <chuckles> เบิ่งดูตอนแลงสิเป็นไผ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพู้น อย่าไปย่างฝ่าสาดเขาหลาย ขี้ดินมันสิเปื้อนสาดเขานะครับ เอาเกร็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ มาให้ดูนะครับผม ผู้ลางคนฮอดพิมพ์ พิมพ์นี่มาพร้อมเดะ อืม ร้านคอมพิวเตอร์ก็ญ้อนเนาะ เพิ่นมี อั่น หมึกปริ้น พู้น สับปะรดก็มี เอาส่ำใด ฝั่งนี้ก็สิสุดแล้วนะครับ สุดส่ำนี้ ของกิน อ่า สิเป็นร้านของเล่น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซับ อ่า ทางนี้ก็สิเป็นเต็นท์มิกนะครับ กับเต็นท์สบู่อิงออน แล้วก็โสโมทีนะครับ ผู้ให้การสนับสนุน ไปไหนไปด้วยกันนะครับ กับวงสาวน้อย โอ้ ลืม ลืมบ่อนหนึ่ง บ่อนหั้นมันสิเป็นพวก อ่า ของเล่นนะครับ ฝั่งนี้สิเป็นของเล่นบ้านลม พวกยิงปืนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเครื่องสำอางนะครับพี่น้อง กำลังลงของ กำลังจัดของเลย อ้วน ได้อะไรกินนั่นนั่น
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต เราต้องใส่สำ
ไปยิง
เราต้องใส่สำเนียงพร้อมเดะ
อ๋อต้องใส่สำเนียงโอ้
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
พอดีลิ้นแข็งพี่ลิ้นไม่ค่อยได้ใช้งาน
อ๋อลิอืม
ส่วนมากใช้งานแต่เอวพี่
อืม
ไปยิงปืนนำกันวะ
ฮะ
ยิงไปได้ร้อยกว่า
นี่ ๆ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 
ยิงแยกแรก
<chuckles> อยากโยนห่วงซี้ดอก <chuckles> ฮะ อ้าว เหล้าตินั่นน่ะ <coughs> อืม ของเล่นเป็นตาม่วนคือหยังนี่นะครับพี่น้อง พู้นม้าหมุนก็มี ดีที่งานนี้ไม่เปิดเพลง จั่งซี้ข้อยมารีวิวให้ได้นะครับ ถ้างานใดอยากให้มารีวิวคือต้องอย่าเปิดเพลงนะครับ อันนี้ตักไข่เสี่ยงโชคนะครับ อันนี้ปลากระป๋องก็มี ปลากระป๋องนะครับ ปลาที่แบบปาให้กระป๋องหล่นนะครับ บ่แม่นปลากระป๋องกิน โอเคครับพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้นะครับ พื้นที่งานโดยรอบรอบนะครับ สำหรับไผอยู่ใกล้ก็มาได้นะครับ มื้อนี้งานเบิ่งฟรีนะครับ สอดแจ้ง คลิปนี้สิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ